สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
ลาสิกขาปุ๊บก็ปล่อยงานเพลงทันทีค่ะสำหรับศิลปินหนุ่มเสียงดีแน็ค วรุฒกับซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่ากลับบ้านเฮาซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
งานเพลงกลับบ้านเฮานะครับล่าสุดเลยนะครับก็ได้ทางอาจารย์จินนี่นี่แหละครับก็วางแผนใหม่ในการปล่อยเพลงก็คือลองสไตล์ใหม่เอาเพลงเกี่ยวกับการคิดถึงบ้านเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ ลองให้แน็กปล่อยก่อน ของปี66นี้ก็เลยลองมาทางนี้ก่อนครับเพลงนี้ก็ได้โอกาสเขียนเองอีกแล้วครับส่วนใหญ่ร้องแต่เพลงที่ตัวเองแต่งครับพี่เพลงนี้เอาจริงแต่งจากชีวิตตัวเองครับพี่คือเล่าชีวิตตัวเองเลยว่าเราเข้ามาทำงานสมัยนั้นนะครับเข้ามาทำงานบากบั่น หาเลี้ยงชีพหาส่งให้พ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าที่เรามาทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าในชีวิตเรา มันแค่ก้าวข้ามคำว่าอยู่ได้เฉยๆครับมันยังไม่ได้ประสบผลสำเร็จมันยังต้องสู้กันต่อครับมันเหมือนกับเพิ่งก้าวมาเพียงแค่ก้าวเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาว่าถึงแม้บ้านเราจะไม่มีเงินแสนไม่มีเงินหมื่นไม่มีรถหรูอะไรอย่างงี้ก็สามารถกลับบ้านได้เพราะว่า แน็คจะคิดว่าที่บ้านจะเป็นเหมือนกับเป็นแบตเตอรี่ชีวิตนะครับกลับไปเวลาเราเหนื่อยเรากลับไปที่บ้านเราไม่ต้องคิดอะไรมากเรากลับไปเขาก็ต้อนรับเราไม่ต้องมีการแข่งขันไม่มีอะไรต่างๆแล้วค่อยกลับมาสู้งานใหม่นะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจมาเขียนเพลงนี้ครับร้องยากไหมครับก็ยากอยู่ระดับหนึ่งต้องร้องให้มันสื่ออารมณ์มากที่สุดเพลงนี้จะอัดเสียงพร้อมกับอีกหนึ่งเพลงมีโอกาสได้ร้องเพลงถวายวัดนะครับเพลงนั้นอัดตั้งแต่5 โมงครับเสร็จประมาณเกือบ 4-5 ทุ่มครับตอนนั้น2เพลง ก็ถือว่าเป็นเพลงที่อัดนานที่สุดเท่าที่เคยอัดแก้บ่อยมากส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เรื่องของอักขระการออกเสียงมันจะอยู่ที่อารมณ์เราอะครับพี่บางทีเราร้องไป มันร้องไปแล้วมันยังไม่รู้สึกเราก็ต้องร้องใหม่จนคนที่เขาคุมร้องเรารู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกแล้วค่อยจะเอาจะเป็นเรื่องอารมณ์มากกว่าบ่ต้องท่าให้ฮอดมื้อนั้นก็หอบความฝันเมือบ้านเฮา ได้ บ่ต้องมีรถหรูบ่ต้องมีเงินหลายกลับบ้านเฮาได้คือเก่า ถึงบ่มีเงินหมื่นเงินแสน ใจแก่นๆค่อยคิดค่อยสู้ต่อ มื้ออื่นมื้อใดสิสมหวังก็ได้น้อจำคำอีแม่อีพ่อเอาไว้เด้อล่ะ อยากให้สักหนึ่งเพลงของแน็กที่ได้ทำกับภูไทยถึงหลักล้านครับพี่สักหนึ่งเพลงเพื่อเป็นการเปิดทางก่อนเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
หลายๆเพลงที่ทำมามันก็อยู่ที่หลักแสนนะครับ
อือฮึ
แสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคาดหวังว่าปีนี้อยากจะมีเพลงสักหนึ่งเพลงถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นเพลงนี้ที่จะแตะคำว่า1ล้านวิวให้กับทางภูไท เรคคอร์ดครับสุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับผมไปรับชมผลงานเพลงใหม่ของแน็กนะครับได้ที่ทางนะครับ YouTube ภูไท เรคคอร์ดนะครับ Facebook ก็ Facebook เดิมครับวรุฒแพนไทยสงฆ์นะครับผม TikTok ก็จะเป็น แน็ค วรุฒ ภูไท เรคคอร์ดนะครับแล้วก็ YouTube ส่วนตัวนะครับ แน็ค วรุฒ Official ก็ยังคงมีคลิปต่างๆลงเหมือนเดิมนะครับ
ไปค่ะทุกคนไปหาชมหาฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกๆช่องทางของหนุ่มมากความสามารถคนนี้ด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย